สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ เวลา 19:30 น.ครับ เราอยู่กันในศึกเมืองผู้ดีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนาม City of Manchester Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าครับที่ทำได้ดีกว่า เก็บชัยไปได้ 4 เสมอไป 1 ครับ เจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้าตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 มีอยู่ 49 คะแนนแมนเชสเตอร์ซิตี้ 5 นัดที่ผ่านมาทำได้ยอดเยี่ยมครับ เก็บชัยได้ทั้งหมด ผลงานการเล่นในบ้านก็ทำได้ดีครับ คือแบ่งเป็นชนะ 3 เสมอไป 2 วันนี้ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยการกุมทีมของเป๊ปกัวดิโอลาจะจัดทัพมาในแผน 4-1-4-1 เอดิสันรับหน้าที่เฝ้าเสา คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นนาธานอาเก้กับรูเบนดิอาส ปีกซ้ายเป็นฟิลโฟเดน ปีกขวาเป็นแบร์นาโดซิลวา ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยจบสกอร์มอบหมายให้เออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ส่วนทัพทีมเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 มีอยู่ 30 คะแนน 5 นัดที่ผ่านมาของเอเวอร์ตันทุกรายการถือว่าน่าเป็นห่วงครับ เก็บชัยได้ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ผลงานการเล่นนอกบ้านก็น่าเป็นห่วงเช่นกัน ชนะไป 1 แพ้ไป 2 เสมอไป 2 กุนซือทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันชอนไดจะจัดทัพมาในแผน 4-4-1-1 ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนฟิกฟอร์ด แบ็กซ้ายเป็นวิตาเลียมิโคเลนโก แบ็กขวาเป็นนาธานแมตสัน มิดฟิลด์เป็นเจมส์การ์เนอร์ กลางรุกเป็นแจ็คเฮริสัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นทางด้านโดมินิกคาเวสเลวินครับ คู่นี้เปิดราคามาทางด้านเจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อทีมเยือนทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินอยู่ที่ลูกครึ่งควบ 2 ลูกครับจากการเล่นของทีมเยือนถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรเพราะเก็บชัยไม่ค่อยได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านอีกอย่างยังโดนหักคะแนนจากการผิดกฎ Financial Fair Play อีกด้วย และทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เตะน้อยกว่าจ่าฝูงหากเกมนี้เขาเก็บชัยได้ก็จะไม่มีการกดดันในศึกใหญ่ต่อไปยังไงเกมนี้ในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่น่าพลาดแพ้ไปได้ครับ